เล่นสไนมัน เป็นการชิงจังหวะกันนะครับ หาแน่นอน ไม่โดน ไม่โดนสวย ไม่โดนอีก โอ้ยิงมั่วไป สวย สวย ใจเย็น เฮ้ย โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นสไนกันนะครับ ปืนอะไรมาดูกัน เป็น Gear Tac นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Gear Tac กันเลยนะครับ ไม่ได้รีวิวสไนกันหลายคลิปและรู้สึกว่าจะมีการ lag เกิดขึ้นนะ เราสายบุกอยู่แล้วนะครับผมไป อ่าอ่าใจเย็น ไม่โดน ไม่โดน โอเค หนึ่งคิว สองคิว สวยๆไป ใจเย็น โอเค ชิดมุมมา สวย ใจเย็น ไม่ต้องไปรีบแล้วท่านผู้ชม โอเค นี่ไง อ่า เราหนีก่อนเลยนะครับผม <coughs> เสียงแหบนิดนึง เป็นหวัดนะครับผม โอเค เก็บเพื่อนเราดักรอ โอเค ใจเย็น ปืนอะไรวะ แท็กไทเทิล โดนแล้วดอกนึง ไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายท่านผู้ชม นัดเดียวไม่ตายอะไรวะ เกียร์แท็กแสดงว่ามันแล้วแต่นะว่า ใครมี skill เพิ่มเลือดไหมนะครับ ไม่ใช่ skill item นะครับ พูดผิดนะครับ มาเรามาลุยกันเลย โอเค ปุ๊บ อ่า มาโผล่มา ตายละ โอเค เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ไม่โดนเลยอ่ะ ตายสองตัวติดๆแล้ว ไม่ได้สัก kill เลยตอนนี้นะครับ อ่า ออกมา ดักเลยครับ มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ โดน เห็นนะ หมื่นเปอร์เซ็นต์ แสนเปอร์เซ็นต์ โดน มันต้องมีสมาธินะเล่นสไนมัน เป็นการชิงจังหวะกันนะครับ มาแน่นอน ไม่โดน ไม่โดน สวย ไม่โดนอีก โอ้ยิงมั่วไป สวย สวย ใจเย็น เฮ้ย ผมก็เล่นมั่วๆ รอดมาได้ไงวะ รอดมาได้ไง รอดมาได้ไง ปุ๊บ เป็นมั่ว สวย ไม่โดนเลย เฮ้ย เขาเกิดแล้ว เฮ้ย ไวเกิน อุตส่าห์คิวรัวๆละ ใจเย็นนะ เราอย่าพูดเยอะ ปรับเมาส์นิดนึงฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเมาส์ก่อน ตาในผมจะเล่นเมาส์ช้านิดนึงนะครับผม สวย ไม่โดน เอามีดไล่ไล่เราผม มาดิ มาดิ สวย ติดมุมแล้ว โอเค เดือดครับเดือด เล่นต่อไหม ต่อดาวก็ได้มา ผมชอบเล่นแบบด่านที่มัน แบบนี้แหละไปชัดหน้ากันเลย สวย มา ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนได้ไงวะ สองนัดไม่โดนเลยอะ ระเบิดไป ปาไปแล้ว ไม่โดน ไม่โดนก็ไม่เป็นไร โอ้โห อยู่ไหนวะ ยิงมาจากไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไงมือยิงเรา สวย ข้างหลัง สวย โอ้โห เลือดเราเหลือน้อยแล้ว เขาเกิดพอดีไง เราบุกมาที่ฐานเลย เราไม่ใช่เล่น เล่นแอบอยู่ สวย headshot ระเบิดไป อยู่ไหน เมื่อกี้เห็นอยู่แว่วๆ ตรงนั้นดักไปแล้วปาระเบิดดักไป โดน โดนแล้วนั่นนึง สวยใส่กระสุนก่อนใจเย็น เออ สวย เพื่อนมาช่วยไว้ฮะ ถ้าไม่ได้เพื่อนเราเดือดร้อนเลยเมื่อกี้ อ่า ใจเย็นดิ เฮ้ย ใจเย็นดิ โอ้โห ไม่ตาย โดนเต็มๆไม่ตายได้ไงวะ มันจะอืดเกินแล้ว สวย สวย ระวังเพื่อนระวัง เขาเกิด กลับฐานก่อน มาแล้ว มาแล้ว นั่นนะโอ้โห ยิงไม่ออก ปืนหน่อย มีพกด้วยนี่หว่า เราเกียนพกด้วยดีกว่ามา เออ อุ้ย มันว่ะ มัน มัน ด่านนี้มันต้องเล่นแบบนี้แหละ มันถึงจะมันนะครับ ระวังระวัง สวย ข้างนี้แน่นอน กำลังมาอยู่ โอ้โห ไม่ตายนัดเดียวไม่ตาย โดนขานะครับผม ไประเบิดไป โดน ไม่โดนเหรอ โอ้โหเขาเรายิงเขาไม่โดน เขายิงเราโดน เฮ้ยเขาปา เราปาระเบิดไม่โดน เขาปาเราโดน พูดผิด มัวตัวหมดแล้ว มามามาเอามาตายอยู่ นัดหนึ่งไม่ตายใช่ไหม ปืนธนูไม่ตายได้ไงวะ โดนแล้วนัดหนึ่ง ไม่ตายอีก เออ ได้ติด เอ้ยใจเย็น โอ้โห เกิดพอดี เรามาตอนที่เขาเกิดพอดีฮะ ระเบิดไป อมตะ อมตะ โอ้โห เข้ามาสามคน ใจเย็นใจเย็นอมตะ สวย สามหนึ่งเลย ไม่ใช่มาโคนะ สามหนึ่ง ข้อหาเราเล่นมาโคอีก ใจเย็นดิ เฮ้ย ใจเย็น โดนแล้ว โอ้โห โดนลุม เฮ้ย มันว่ะเฮ้ย เริ่มมันแล้ว ปาระเบิดไป เฮ้ย โดน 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 โดนนายใช่ไหม โดนนาย โอ้โห เพื่อนก็มาช่วยครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ระเบิดไป ระเบิดดักไป ใจเย็นใจเย็น เออ สวย สวย อุ้ย ไม่ตายว่ะ โดนไปเต็มๆแล้วนั่นน่ะ ผมกะยิงแบบเน้นๆเลย ขอปืนหน่อย ปืนหน่อย ปืนซองซอมบี้อยู่ไหน โอ้โห ไม่ทันว่ะ เอ็กช็อตสวย สวย สวย ขอตายก่อน ขอตายก่อนแล้วกัน <laughs> เล่นเกียนบ้างครับผม เกิดแล้วเหรอเนี่ยคนเนี้ยเกียน มาดิ เออ มาดิ มาดิ สวย ขอตายก่อน <laughs> ทุเรศจริงๆเลย เล่นแบบนี้ทุเรศจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ เออ เฮ้ยมันว่ะ ผมชอบว่ะด่านเนี้ยมันเผชิญหน้ากัน ผมชอบสายแรกเดือดอยู่แล้ว ระเบิดไป โดน ตัวหนึ่ง โอ้โห เขาเห็นเราฮะ คนใส่เสื้อสีชมพู เสื้อสวยเชียวระเบิดไปกิน โดนไหมตรงนี้ โดน ไม่โดนเลย สวย double kill วันนี้ลุงตีมาโหดว่ะ เฮ้ยยิงยิงยิงโอ้โห ไม่ไม่ตาย อึดเกิน เฮ้ย ผมยิงไม่โดนเลยท่านผู้ชม เจ็บแล้วนั่นน่ะ เออ ไม่โดนได้ไงวะ อีกแปดตัว ปาไป ดูละโดนเต็มเต็มไม่ตาย อึดเกิน โอ้โห ผมกาจะเอาแบบนิ่มนิ่มเลยอ่ะ นัดเดียวเลยอ่ะ ถ้าปืนธนูอ่ะมานัดเดียวตายระเบิดไป สวย มันยิงมาจากไหนนักหนาวะนั่นไงไปแล้วรีบหนีก่อน เวลาจะหมดละ โผล่มา โอเค หกตัว เมื่อกี้เราเล่นน้ำเงินแล้ว ทีมน้ำเงินชนะบายเลย เมื่อกี้ ห้องเดิมน่ะ แต่เขาเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเล่นพกนะครับ เฮ้ย ไม่โดน สวย พกเกียน พกเกียน เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นพกที่ว่ามันไม่เกียนแบบนี้แล้วกัน ตาหน้านะครับ ก็สองคนเราก็สองคนเหมือนกัน เฮ้ย เราสามไม่ใช่สองครับ สวย ขอปืนหน่อย กระสุนเรือตาอุ้ย พอเกิดพอดีขอคันก่อน โอ้โห คันจัง ผมเนี่ย คันทุก อี พี นะครับผม อุ้ย ไม่ทันอีกแล้ว ผมก็แบบไม่ทันสังเกตครับ มันเหมือนตัวละครทีมเดียวกันนะหน้าตามันอ่ะ โอ้โห คนนี้เหมือนกับเล่นยังไม่ได้ครับ อือหือ คันก่อน โอ้โห โคตรคันเลยผม แต่ละ อี พี มาคันตลอด สวย นั่นนั่นนั่น ระวังระวัง เฮ้ยโดนแล้วดอกนึงไม่ตายอีกเหรออึดเกิน อึดจริงครับท่านผู้ชม เต็มเต็มแล้วไม่ตาย โอ้โหโดนเวรกรรม นั่นไงของเขาสองคนเลย ใช้พกนี้กันหมดละตอนนี้พกเกียนหมด ข้างหลังเราระวัง สวย โอ้โห มาเจอคนโหดพอดีเรา ไม่เป็นไรฮะ อ่ามาดิดอกกระเจียวบานไหมดอกกระเจียวบานเพลงนี้เข้าหูไปดิ เพลงนี้มันได้ยินในหูมาดิโอ้โหอะไรวะ ใจเย็นดิโอ้โหกระพริบอยู่ ไม่ทันตั้งตัวแล้วท่านผู้ชม สวยคนสวยจะทำอะไรครับคนสวย โอ้โห โดนเต็มเต็มเลยเรา เต็มเต็มเลยเรา โอ้โหไม่โดนเขาสวนมาผมตายเลยอะ แพ้อยู่เยอะอยู่นะเจ็ดแปดตัว เย็นใจเย็น โอ้โหเก็บหมดตี้เลยคนนี้โหดเกิน ไม่เหลือไว้ผมเลย อืมโดน ผมถ่วงจัดเลยอ่ะเจ็ดตายสิบนะครับผม เออใจเย็นใจไอ้นี่ก็รัวเกิน รัวเกิน อีกนัดหนึ่งโอ้โหอีกนัดหนึ่งผมก็ตายแล้ว เย็นเจ สวย โอ้ยของเขาได้รัวของเขาได้เน้นนะครับให้ของเราได้เน้นนะฮะถ้าโดนคือตาย เขาจะรัวอะไรมาก็ ขอนัดหนึ่ง สวย อือหือ สิบเอ็ดตายสิบสามขอสองคิวจะได้เสมอภาคเสมอปลายกัน นับหนึ่งไหมโอ้โหไม่ตาย อือหือขอสองคิวขอสองคิว ผมขอสองคิวเท่านั้น หนึ่งอีกตัวหนึ่ง สองคิวสวย คิวสาม อืมขออีกคิวเดียวจะได้ไม่ขาดทุนครับท่านผู้ชม ขอคิวหนึ่ง สวย โอ้ย ขาดทุนตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรอะมันๆนะเล่นสนุกสนานหาอื่นเล่นต่อเลยนะครับ อาจจะคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผม ห้องไหนต่อดี น่าจะไม่มีแล้วแหละวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ